ผมบอกไม่ได้อย่างนั้นต้องไปห้องน้ำเขาไม่ให้ไปเพราะมันต้องช่วยงั้นเอาอะไรก็ได้มาเร็ว
อืม
ผมก็แบบแหก แล้วก็ ล้น
เบื้องหลังวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มีหลากหลาย
2K ใช่ไหมครับ เรียกว่าโอลมาน แต่สนุกมากทุกคนเป็นมิตร
เออ
friendly คือแบบ
อืมอืม
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มีโอกาสรู้จักกับพี่แดน
แดนบีเออ
พี่ บีมที่เราเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
เออ
กับ เฟย์ฟางแก้วที่เราชอบร้องเพลงเขาอะไรเงี้ยมันน่ารักดีและทุกคนไม่มีความแบบอีโก้
เออ เออ เออ
คือทุกคนมาเท่าเทียมกันแล้วก็แบบ
มัน make friend นะเป็นเพื่อนพี่น้อง
ให้ กำลังใจกัน
เออ
กันหมด
แบบจะขึ้นเวทีผมกับลิเดีย
เออ สู้ๆนะลุยไปพร้อมกันนะ
คือลิเดียก็คนละคีย์กับผมใช่ไหมครับ
เออเออ
พอผมจะไม่ว่า
อ่ะ
จริงๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยว
อย่างเงี้ย
แค่แบบบีบมือเลยเดียก็จะช่วย
บีบมือแล้วก็ ใช่ครับ
เออช้อนให้
ใช่ครับผมก็เลยบอกลิเดียถ้าเนื้อเราไม่มันไม่แม่นเราลองเวอร์ชันนี้ได้ไหม
เออ
ให้กันไปเลยไม่รู้
เวอร์ชันหยาดหยาดพี่นุ่นนะ
มีนะ
อ๋อร้องไปเวอร์หยาดเวอร์ชันหยาดไปเลยเออก็เลิศดีนะ
ใช่ใช่
บิดไปเลย
ก็เลิศดีนะเออดี
แต่ก็แบบโอเคได้
อ๋อ
โอ้
มิตรภาพที่สวยงามแล้วก็ได้แบบเพื่อนเพิ่มใหม่อีกเยอะเลย
เพื่อนเพิ่มมา
อย่างที่พี่อย่างที่บนคอนเสิร์ตอะที่เป็กเดินแบบกับพี่แดนอะ
ทำไมอะเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
ก็คือจริงๆเราก็บอกว่าเวลาเราซ้อมคอนเสิร์ตอ่ะมันก็คือต้องอยู่ทั้งวันใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เนี่ยเจอกันเจอไปกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็หาอะไรที่สนุกสนุกทำกันตลกตลกดีอะไรเงี้ยครับผมก็พี่เดินแบบป่ะหน้าต้องนิ่งนะ
เออ
ยังไงเพชรก็แบบ อะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็เดินไปเลยพี่อยากเดินอยากอยู่ตรงไหนมันน่ารักดี
คือเกิดจากการว่างแล้วก็เล่นกันเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่ครับจนโปรดิวเซอร์ของ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพี่เตยนะครับเขาก็บอกเอ้ยเอาเรื่องนี้มาเล่นบนเวทีสิ
เออ
เออ
แล้ว
เออ
เออ
ก็คือใครจะไปคิดว่าพี่แดนพี่บีมจะมาเดินแบบ
เล่นด้วย
และพี่บีมเล่นใหญ่มากพี่บีมถอดเสื้อ
เออ เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้โหเขาก็บ้ายอนเล่นไปด้วยกันคือเป็นการสร้างซีนแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ผมบอกอ่ะตามพี่แดนพี่บีมแล้วครับไปเชิญ พี่บีมก็
เออ
ถอดเลย
ควงด้วย ควงเสื้อแล้วถอดไง
เราก็เลยไม่ยอมเราก็เลยเดินไปแล้วก็
เรายอม
<laughs> แหมนึกว่าเราจะสู้อ๋อยัง
ไม่สู้ครับไม่สู้แต่ก็เป็นความสนุกที่ดีมากๆเลยนะครับใครยังไม่มีบัตรในรอบต่อไปลองดูนะครับก็สนุกแน่นอน
เออ เออ
นะครับ
โอเคแล้วก็มันมีเรื่องโหดๆไหมที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตอีกรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยแล้วเราต้องทำอะไรเงี้ย
Final Odyssey ของผมครับเป็นคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อืม
อืม
ล่าสุดที่ Impact ใช่ไหมครับปวดฉี่
อ่า ค่ะ
ปวดปัสสาวะผมก็เลยปวดปัสสาวะปวดปัสสาวะมีห้องน้ำไหมแต่เบลเขาคาดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
ใส่
รัดไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันใส่มันต้องใส่เสื้อข้างในมันต้องเลือกหมดใช่ป่ะ
ใช่ต้องลืมหมดเลยผมบอกไม่ได้อย่างนั้นต้องไปห้องน้ำเขาไม่ให้ไปเพราะมันต้องช่วยงั้นเอาอะไรก็ได้มาเร็ว
อืม
ผมก็แบบแหก แล้วก็ ล้น
พี่ครับตอนนี้ขอเป็นกระดาษเปียกครับ
ก็คือผมขอโทษครับล้นล้นล้นแล้วก็แบบอาจยังไม่สุดนะครับผมก็ไปก่อนไปก่อน
เออ
โอ
ต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้วต้องเป็นแบบหุ่นยนต์ต้องแบบ
้
อะไรเงี้ย
เออ
ก็
ไม่มีใครรู้จริงๆเนาะอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้จริงๆเสร็จปุ๊บพอผมขึ้นไปแบบนี้ผมก็ลองมองไปข้างล่างคนถูพื้นใหญ่เลย
โอ้เพิ่งมีวันเนี้ยสุดยอด <laughs> ไม่จริงปะเนี่ยมือข้างล่างอะนะ
เพราะว่ามันคือเวทีไง
แล้ว อาจจะ
ถูพื้นกันใหญ่เลย
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกไม่งั้นเราจะเป็นกังวีกังวลไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่จะวิ่งไปห้องน้ำก็ไม่ได้
เออ
เออ
ใช่